อร่อยอ่ะ เสื้อใครอ่ะ
เอ้ยมิ้นคุณเห็นเสื้อผมไหม
หรือว่าคุณลืมไว้ที่สวนคะ
คุณคะนี่ใช่เสื้อคุณหรือเปล่าคะ
อ๋อ ใช่ครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
อ้าวมิ้น
รู้จักฉันด้วยเหรอคะ
นี่ยาหยีเองไงจำได้ไหม
ยาหยีเหรอ ยาหยีไหนอะ
มิ้นจำหยีไม่ได้จริงๆหรอยาหยีไงดูดี
นี่ใช่ยาหยีจริงๆเหรอแต่ก่อนเธอไม่ได้หุ่นดีแบบนี้นี่เธอดูเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
ๆใช่หลังจากที่เรียนจบอ่ะฉันก็มีเวลาดูแลตัวเองมากขึ้น
แต่หุ่นดีมากเลยนะถ้าเธอไม่ทักอะฉันจำไม่ได้แน่เลย
นี่ใครอ่ะมิ้น
เพื่อนสมัยมัธยมค่ะแต่ก่อนเขาไม่ได้หุ่นดีแบบนี้นะคะได้ฉายาว่าหมูเน่าด้วยค่ะ
ยายหมูเน่า
ใช่ค่ะยายหมูเน่าคนที่เคยแอบชอบพี่แทนไงคะ
อ๋อน้องยาหยีที่เคยมาสารภาพรักกับพี่แล้วก็วิ่งหนีไปใช่ไหม
เออ ใช่ค่ะตอนนั้นน่ะหยียังไม่มีความมั่นใจก็เลยอายวิ่งหนีไปอะค่ะ
วิ่งหนีไปร้องไห้ใต้ตึกค่ะมียังจำได้เลยตลกมาก
แต่ว่าตอนนี้หยีไม่ได้คิดอะไรกับพี่แทนแล้วนะไม่ต้องกังวล
ไม่เจอกันตั้งหลายปี เปลี่ยนไปเยอะจำแทบไม่ได้เลยนะยาหยี
ว่าแต่เธอมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
อ๋อมา cast งานอะเธอก็มา cast เหมือนกันเหรอ
ฉันไม่ต้อง cast งานอ่ะฉันก็ผ่านอยู่แล้วเพราะพี่แทนเขาเป็นรองประธานเสื้อผ้าแบรนด์นี้ และเขาก็ตั้งใจแต่งตั้งให้ฉันเป็น brand ambassador แบรนด์นี้ด้วย
โห ambassador เลยเหรอดีใจด้วยนะยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะมิ้น
ได้สิสบายมากเออฉันกับพี่แทนนัดลูกค้าไว้อ่ะฉันขอตัวก่อนนะ
ได้สิไว้เจอกัน
นี่มันอะไรกันเนี่ยทำไมชุดของฉันมันถึงได้เชยแบบนี้ แล้วทำไมของยาหยีมันถึงได้สวยกว่าฉัน
คือท่านประธานอยากให้ชุดของนางแบบสองชุดแตกต่างกันนะคะ
เธอหยิบผิดมาหรือเปล่าเป็น costume ภาษาอะไรเนี่ย
ขอโทษนะคะฉันหยิบมาถูกแล้วค่ะไม่ได้หยิบผิดค่ะคุณมิ้น
หยิบถูกแล้วเหรอ งั้นฉันจะใส่ชุดนี้
คุณมิ้นคะไม่ได้จริงๆค่ะคุณมิ้น
ไม่ได้อะไรนี่ฉันบอกแล้วไงฉันจะใส่ชุดนี้อ่ะ
คือ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอคะ
ฉันเป็น brand ambassador ให้ที่นี่แล้วก็เป็นแฟนของรองประธานบริษัทนี้ ถ้าเธอไม่อยากโดนไล่ออกอ่ะก็เอาชุดนี้มาให้ฉันใส่ซะ
แต่ชุดนั้นเป็นชุดของคุณยาหยีนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณแพรวเอาชุดของหยีให้มิ้นใส่ก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะคุณยาหยี
เธอ cast งานผ่านเข้ามาได้ก็ถือว่าโชคดีแล้วนะ แต่อย่าลืมนะว่าฉันน่ะคือ brand ambassador ของที่นี่ ไม่ได้ค่ะ เธอเป็นใคร
ฉันเป็น costume อีกคนค่ะ
เป็นแค่ costume กล้าดียังไงมาขัดฉันน่ะ มีหน้าที่แค่รับใช้พวกฉันก็พอ
พวกเรามีหน้าที่แค่คอยดูแลเสื้อผ้าให้กับนางแบบค่ะ ชุดของคุณยาหยีเนี่ยเฟิร์นเป็นคนจัดการ ส่วนชุดของคุณมิ้นเนี่ยแพรเป็นคนจัดการค่ะ
แล้วยังไงอ่ะ ก็ฉันจะใส่ชุดเนี้ย
ท่านประธานเขากำชับไว้อะค่ะว่าชุดนี้เนี่ยให้คุณยาหยีใส่เท่านั้น ส่วนคุณมิ้นเนี่ยต้องใส่ชุดนี้เท่านั้นค่ะ เป็นคำสั่งของท่านประธานโดยตรง แต่ว่าถ้าคุณมิ้นไม่เชื่อเนี่ยโทรหาท่านประธานโดยตรงเลยก็ได้นะคะ
ได้ คิดว่าฉันไม่กล้าเหรอ
ทำไมชุดถึงขาดแบบเนี้ย
ชุดขาดเหรอคะแพรไม่เห็นทราบเลยค่ะคุณยาหยี
คุณแพรวได้เช็คชุดก่อนที่จะย้ายมาห้องนี้หรือเปล่าคะ
เช็คแล้วค่ะแพรแค่เอาเข้ามาเก็บในห้องนี้แล้วก็ออกไปไม่ได้ทำอะไรกับชุดเลยค่ะ
มีเรื่องอะไรกันเหรอ
ก็ชุดดีขาดนะสิ
อุ๊ย ตายจริง อย่างนี้ยาหยีก็ไม่มีชุดใส่อะสิ แล้วท่านประธานจะว่ายังไงนะ
พร้อมกันหรือยังครับทุกคน เดี๋ยวไปถ่ายชุดต่อไปกันได้เลยนะครับ
เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะพี่แทน
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอ
คือชุดที่ต้องใส่ถ่ายมันขาดอะค่ะ
ฮะ แล้วมันขาดได้ไงอ่ะ คุณรู้ไหมว่าชุดนี้มันราคาเท่าไหร่ นี่ คุณเป็น costume ดูแลชุดยังไงให้เป็นสภาพแบบนี้เนี่ยฮะ
ขอโทษจริงๆค่ะท่านรองประธานดิฉันไม่ทราบจริงๆค่ะ
แบบนี้ต้องมีคนรับผิดชอบแล้วนะคะ
งั้นเดี๋ยวหยีรับผิดชอบเองค่ะ
เธอก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบอยู่แล้วนะ แต่ถ้าจะให้ถูกต้องให้ทีม costume ร่วมรับผิดชอบด้วย เพราะหน้าที่ของเธอคือต้องดูแลเสื้อผ้า ไม่ใช่ปล่อยให้มันขาดแบบนี้
คุณก็ทำงานมาหลายปี ทำไมปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ ถ้าขืนยังปล่อยปละละเลยอยู่แบบเนี้ย ผมต้องหาทีมใหม่เข้ามาทำแล้วนะ
ใจเย็นนะคะพี่แทน จะว่าคนเดียวมันก็ไม่ถูกอ่ะ ต้องว่าอีกคนนึงด้วยค่ะ แล้วนี่อีกคนไปไหนอ่ะ
ไปทำธุระอีกเดี๋ยวก็คงกลับมาค่ะ
แต่ฉันจำได้ว่าชุดของยาหยี costume อีกคนเป็นคนดูแล ว่าแต่เธอรับชุดนี้มาจากใคร
รับมาจากคุณเฟิร์นค่ะ
แล้วคนที่เธอพูดถึงเนี่ย ระหว่างที่เกิดปัญหาเขาหายไปไหนหรอ แบบเนี้ยมันไม่น่าสงสัยกว่าหรอ
อยู่นี่ค่ะ
นี่ไง costume อีกคนมาละ กลับมาแล้วเหรอ ไปไหนมาล่ะ
ไปทำธุระส่วนตัวมาค่ะ
ไปทำธุระหรือว่าหนีความผิดกันแน่
ความผิดอะไรเหรอคะ
ก็ความผิดที่เธอทำชุดเสียหายไง
ฉันไม่ได้เป็นคนทำค่ะ
ถ้าไม่ใช่เธอแล้วจะเป็นใครอ่ะ ก็เธอบอกเองไม่ใช่เหรอว่าชุดเนี้ยเธอเป็นคนดูแล ยาหยีไม่ได้ทำแพลวก็ไม่ได้ทำแล้วใครล่ะมันจะเป็นคนทำอ่ะ
ก็คุณเมนเนี่ยค่ะที่เป็นคนทำ
นี่เธอพูดบ้าอะไรเนี่ยฉันเนี่ยนะเป็นคนทำ
ก็เธอไงที่เป็นคนทำ
แต่ฉันไม่ได้ใส่คนอื่นก็อย่าหวังว่าจะได้ใส่ ไม่จริงอ่ะ นี่มันอะไรกัน
ก็ธุระที่ว่าเนี่ยคือการไปเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดมาไง คุณแทนคะคนที่ทำลายชุดเนี่ยคือคุณมิ้นค่ะ
ไม่จริงนะคะพี่แทนมันนั่นแหละเป็นคนทำแล้วมาใส่ร้ายมิน
หลักฐานก็มีอยู่ทนโทษเนี่ยยังจะมาเถียงอีกนะ
แต่เธอเป็นแค่ costume อ่ะทำไมดูกล้องวงจรปิดของที่นี่ได้
ฉันมีสิทธิ์ที่จะทำได้ทุกอย่าง
เธอมันก็แค่ costume ที่มีหน้าที่คอยรับใช้พวกฉันมีสิทธิ์อะไรมาใส่ร้ายฮะ
หยุดลามปามพี่สาวผมได้แล้วนะมิ้น ใช่เพราะพี่เฟิร์นเป็นพี่สาวผมเองเขาคงไม่บ้ามากรีดชุดตัวเองหรอกนะ
ฮะ ชุดของเขา
ใช่ เพราะพี่เฟิร์นคือประธานบริษัทของที่นี่
ฮะประธานบริษัท
แล้วก็เป็นคนเดียวกันกับเจ้าของชุดที่คุณทำลายด้วย
คุณเฟิร์นคือประธานบริษัทแล้วทำไมถึงมาทำงาน costume ล่ะคะ
ปกติแล้วเนี่ยฉันก็ลงมาช่วย costume อยู่เป็นประจำอยู่แล้วอะทุกคนในเนี้ยเขารู้จักฉันหมดยกเว้นคุณแล้วก็คุณยาหยี
แต่มินเป็นถึง brand ambassador ของบริษัททำไมคุณเฟิร์นถึงเลือกชุดของยาหยีสวยกว่าของมินล่ะคะ
ก็เพราะว่าคุณยาหยีเนี่ยลุคเข้ากับชุดนี้มากกว่าส่วนคุณเนี่ยก็เหมาะกับชุดนี้ที่ฉันเลือกให้ ฉันอยากให้แบรนด์ของเราเนี่ยตรง target ฉันจึงเลือกพวกคุณสองคนไงคะ
แล้วผมก็เป็นคนเลือกชุดนี้ให้คุณด้วยนะ
แต่คุณกลับประเมินค่าแค่ความถูกใจแล้วชุดที่คุณทำลายไปเนี่ยมีมูลค่ามากกว่า300,000 บาท
300,000มินขอโทษนะคะคุณเฟิร์นมินไม่ได้ตั้งใจค่ะ
ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะเป็นคนแบบเนี้ย ผมอุตส่าห์หางานให้คุณ แล้วแต่งตั้งคุณให้เป็น brand ambassador แต่คุณกลับคิดไม่ซื่อกับเพื่อนร่วมงานด้วยกัน แถมยังใส่ร้ายพนักงานของผมอีก และยังทำลายทรัพย์สินของบริษัท ต่อไปเนี้ย เราไม่มีอะไรต้องคุยกันอีก ผมไล่คุณออก พี่ต้องขอโทษหยีแทนมิ้นด้วยนะครับ แล้วก็คุณด้วยนะครับ คุณแพรว
และฉันก็ต้องขอโทษสำหรับเรื่องราวที่วุ่นวายทั้งหมดด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ พวกคุณไม่ได้ทำอะไรหยี ยังไงหยีต้องขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาช่วยหยี
แต่คุณมิ้นออกไปแล้วเราจะทำยังไงกันดีคะคุณเฟิร์นคุณแทน
นั่นน่ะสิพี่ว่าเราต้องหา brand ambassador คนใหม่แล้วนะ
แต่ผมว่า เราได้ brand ambassador คนใหม่แล้วนะครับ